เอาเรื่องโควิดกันหน่อยคุณผู้ชมคะวันนี้ตัวเลขนะคะ วันสุดท้ายของการทำงานในสัปดาห์นี้นะคุณผู้ชมแต่ตัวเลขพุ่งสูงเหลือเกินนะคะนิวไฮอีกครั้งหนึ่งนะคะ 23,418 คนนะคะคือยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดของวันนี้นะคะ นี่เห็นกันชัดๆว่าตัวเลขขนาดไหนนะคุณผู้ชมเยอะจริงๆนะคะแล้วก็มีการเคลียร์เตียงกลับบ้านได้นะคะ
โอ้โห
20,083 รายวันนี้ตัวเลขของการเคลียร์เตียงกลับบ้านน้อยกว่าผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ หย่อนอยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าคนได้นะคะคุณผู้ชมคะ และเสียชีวิตวันนี้เยอะอีกเหมือนกันค่ะ184 คนนะคะ ถ้าหากว่าดูภาพรวมตอนนี้สถานการณ์ไม่แผ่วนะคะคุณธีรวัฒน์คะบางวันเราอาจจะดีใจว่าโอ้ตัวเลขลงไปเนี่ยไม่ถึง
ครับ
20,000 เลยลงไปมันย่อเพื่อขึ้นต่อค่ะ
มันแค่2 วันเอง
ภาษาหุ้นนะเนาะย่อเพื่อพักแล้วก็ขึ้นต่ออีกนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ตัวเลขการเคลียร์เตียงเนี่ยด้วยความที่ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเยอะไงนะคะตัวเลขการเคลียร์เตียงก็อาจจะต้อง
<laughs> ย่อย่อ
มันไม่ทันอยู่อะนะคะต้องดูสถานการณ์กันไปแบบลุ้นๆกันไปวันต่อวันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมส่วนตัวเลขของผู้ที่รับวัคซีนยอดสะสมตั้งแต่
ครับ
28 กุมภาพันธ์จนถึง 11 สิงหาคมก็คือวันพุธที่ผ่านมานะคะรวมแล้วนะคะ 22,288,000 กว่าโดสค่ะแบ่งเป็นเข็มแรกนะคะ 17 ล้าน รายนะคะแล้วก็ เข็มที่2เนี่ย 4 ล้านกว่าราย 4 ล้าน8นะคะเข็มที่3อีก 394,000 กว่ารายนะคะ เฉพาะวันที่ 11 สิงหาคมฉีดได้ 570,000 นะคะโดยประมาณนะคะคุณผู้ชมคะเข็มแรก 360,000 เข็มที่2อีก 130,000 นะคะเข็มที่3อีก 69,000 นะคะนี่คือโดยประมาณนะแต่ว่าตัวเลขถ้ามันมี วัคซีนมานะคะวัคซีนเพียงพอไม่ต้องห่วงค่ะ speed ในการฉีดเรานี่ไวมาก
ใช่ใช่ 500,000 ต่อวันเนี่ย
นะ คือ 500,000 600,000 นี่เคยมาแล้วนะคะไม่ต้องกังวลเลยแต่ว่าขอให้มันมีวัคซีนมาเถอะนะคะ
ได้ใช่ ครับ